โอ้ย โอ้ จุดเจียวใส่สุด ตามสไตล์นี่เยอะไม่เอาเหรอ จิบน้ำพอดี อุ้ยดูเดียว เอาเดียวดิ เฮ้ยมันดูเหมือนกันเนี่ยเอา มอมอเลยเหี้ย โดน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 จนได้โอ้ยใหญ่นี่วะ ฮะ โดนจนได้ ใสสวยครับ3 โลได้วะ เฮ้ย2 โลกว่าเอง แรงดีเฉยๆหรอก โอ้โหหาว่ามันไม่ดู ยัง เฮ้ย2 โล โอ้ย สัตว์เลยตกล่องอุ้ย3เอาดิ เหรอเอาก่อนเอาก่อน โอ้ไม่เข้าชะโดผม3 โลได้ครับตัวนี้ โอ้ยดูคิดว่าไม่เอา ฮะ ดูไอตัวแรกมันเล็กนะ เนี่ยครับไซส์ประมาณ3 โลกว่า กัดเข้าไปครับผมกระปอมเอผมหน้าเนี่ยหน้าคอกชะโดละ โอ้ยเหนื่อยต้องใช้ครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ากระปอมเอกัดโหดมากกัดผิด2 ดอก3 ดอก2 คอกเลยมีคอกหนึ่ง ตรงนี้ เอาต่อ โอเคครับผม สุดยอดมากครับ